อยู่เรือนพังยังดีฝ่ามีทุกข์ ดีกว่าคุกร้อยเท่าไม่เศร้าหมอง จนยังดีมีธรรมค้ำประคอง ดีกว่าปองทุจริตคิดร่ำรวย สวัสดีครับ มื้อนี้เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะพามาเบิ่งหม้องจะสร้างคอกงัวใหม่ครับ สร้างฟาร์มงัวใหม่ครับ มาเบิ่งนำกันครับ ติดตามครับ
เดี๋ยวฉันบอกก็ได้ อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งอัน หม่องสิเฮ็ดฟาร์มงัวใหม่ครับ หม่องสิมาเฮ็ดคอกงัวใหม่ มาเฮ็ดเถียงใหม่ทั้งผีครับ พามาเบิ่งครับ มีสาน้ำจกสาน้ำไว้เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ นะครับจะไม่เฮ็ดคอกคอกใหม่จะไม่เฮ็ดอยู่ทั้งผีครับตั้งผี ติดถนนครับทั้งนี้ก็ติดถนนลาดยางครับถนน งามนะ วิวงามบรรยากาศดีบรรยากาศดี เดี๋ยวนี้ก็ให้หน้าเพิ่นเฮ็ดสวนอยู่ครับ ยังบ่ได้มา มีสวนข้าวโพดเด้ครับเบิ่งสวนข้าวโพดนำกันนี่ครับ มาข้าวโพดครับมา มาทางรถไฟนี่ครับ มาท้ายน้ำรถ ยังไม่ที่ ที่ขาดนิ่งเด้อยังไม่ที่แต่ยังจะเอาไป เอามุมนี้ด้วยต้องหากระโปด มาทางนี้หันไปทางนั้นนะ เราอยู่กับรถไถไง อ่ะ อ่ะ เปิด ได้อยู่ทางนี้เลย นี่แหละครับ สวยงาม มีสระน้ำครับบ่อน้ำมะขุดไว้ตั้งหลายปีแล้วครับ บ่อน้ำธรรมชาติเลยครับตัวนี้แหละ จะได้ใส่น้ำนี่แหละครับ เอาบ่งเจาะบาดาลก็ได้ครับเพราะว่าน้ำตัวนี้ใส่ตลอดก็บ่เบิดครับ ขุดไว้หลายปีแล้วครับตัวนี้ นี่ครับจะมา ว่าง แปลนสร้าง คอกงัวฟาร์มงัวใหม่ทั้งพี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงหน่อยคนเลี้ยงวัวในด้วยครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระ ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ